ในเมืองซาเลมปี 1692 ไม่ใช่ทุกคนที่ถูกกล่าวหาจะเงียบ บางคนลุกขึ้นสู้ เพื่อคนที่เขารัก แม้จะต้องแลกด้วยชีวิตของตัวเอง เขาคือจอห์น พรอกเตอร์ หรือที่พวกเราหลายคนชอบเรียกเล่นๆว่า ลุงจอห์นชาวไร่ ชายผู้เป็นที่นับหน้าถือตาของชาวเมือง และใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายในไร่ของเขา แต่เมื่ออลิซาเบธภรรยาของเขาถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มดจอห์นก็ไม่รอช้า เขาพยายามปกป้องภรรยาอย่างสุดความสามารถ รวบรวมข้อเท็จจริง หักล้างข้อกล่าวหา และทำทุกทางเพื่อให้เธอรอด แต่โชคชะตากลับเล่นตลก เขาถูกอบิเกลวิลเลียม กล่าวหาว่าเขาเป็นคนบังคับให้เธอจับหนังสือของซาตานจากผู้ปกป้อง กลายเป็นผู้ต้องหาทำให้จอห์น พรอกเตอร์ถูกจับกุมและถูกประหารชีวิตในที่สุด ในเกม Salem 1692 จอห์น พรอกเตอร์ มาพร้อมความสามารถที่สะท้อนถึงการหาข้อแก้ต่างอย่างสุดความสามารถ ความสามารถนี้สามารถใช้งานได้เรื่อยๆ ตลอดทั้งเกม เมื่อมีผู้เล่นคนใดถูกกำจัดออกจากเกม คุณจะได้รับการ์ด action ทั้งหมดของผู้เล่นคนนั้น รวมถึงการ์ดสีน้ำเงินที่วางอยู่ด้านหน้าของเขาด้วย การ์ดทั้งหมดที่ได้รับจะถูกนำขึ้นมือของคุณ และสามารถนำมาใช้ต่อได้ใน turn ของคุณนั่นเอง ราวกับว่าทุกความพยายามของผู้คนก่อนหน้า ถูกส่งต่อมาให้คุณเพื่อใช้มัน พลิกสถานการณ์สุดท้าย และนี่คือจอห์น พรอกเตอร์ แห่งเมืองซาเลม บทบาทต่อไปจะเป็นใคร และพลังของเขาจะเปลี่ยนเกมได้อย่างไร แล้วเจอกัน